คือ ผมไม่คิดว่าคุณจะมาครับ
สัญญากับน้องเขาไว้แล้วก็ต้องมาสิ
พี่ขวัญ ข้าก็คิดถึงพี่ แต่ข้าไปรอพี่ที่ท้ายนาข้าไม่เห็นพี่ พี่รู้ไหม ว่าข้า ใจจะขาดร้อนร้อน ถ้าข้าขาดพี่ไปอ่ะ ข้าคงอยู่ไม่ได้ แต่ ตอนเนี้ย ข้าจะไม่หนีไปไหนแล้ว ข้าจะอยู่กับพี่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะพี่ขวัญ
เรียม เราจะอยู่ด้วยกัน ตราบจนชั่วฟ้าดินสลายข้ารักเองนะอีเรียม
ข้าก็รักพี่จ้ะ
ฮัลโหลค่ะ
ที่โทรมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แค่จะบอกว่าคิววันที่15มันมีเปลี่ยนนิดหน่อย ก็เลยโทรมาบอกก่อน
ค่ะพี่ตวง
มันแค่นี้นะ
เดี๋ยวค่ะพี่ตวง ขิมขอบคุณมากนะคะที่ให้ขิมมาวันนี้
ยังไงพี่ก็ทำให้ขิมมีความสุขได้อยู่แล้วเลยยะ
ความจริงตอนสมัยเรียนมัธยม ผมกับคุณเคยคุยกันด้วยนะครับ
หรอ ทำไมฉันจำไม่ได้เลยอะตอนไหนเหรอ
ก็
และณบัดนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงละครโรงเรียนแห่งปี 2533 เรื่องขวัญกับเรียมได้แล้วครับ
ตื่นเต้นเหรอครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆสิครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ
บนทางที่ไปถึงฝันได้ อาจยาวไกล มืดมนและเงียบงัน เธอเองอาจกลัวและไว้วัน ไม่มั่นใจ ที่จะไป